หธรรมจักกับปะวัตนสูตรเอวเมสุตังเอตังสมยังภะคะวาภารานิสนะยังวิหะรติอิสิปัตะปะตะเนมิขะทาเยตะตะระโขภะคะวาปัญจวคิเยพิกูอามันเตสิ เวเมพิกโวอันตาปัพะชิตเตนะนะเสวิตภาโยจายังกาเมสุกามมะสุขันติกานุโยโคนิโนคัมโมโปชุณะนิโกอานะริโยอนัตถะสันหิตโตย โยจายังอตติกิระมะทานโุโยโคทุโขออนรทรโยอนัตสันหิโตเอเตเต,เตพิกเวอโคอันเตอโนปะคัมมะมะัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจะคุกกะระนียานะกะรณนีอุปสมายะอภิอภิญญาอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกะตะมาจะสาภิกขเวมชิมาปฏิปทาตถาคต เตนะอภิสัมพุทธาจักขุขุกรณียานะการณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธยานิพานายะสังวัตติอัอยะเมวะอริโยอัทังคิโกม,มักโข สยยะถีทางสัมมาทิติสัมมาสังกปะสัมมาวาจาสัมมากรรมมันโตสัมมาอาชโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิยายังโขสาพิกขเวมชิมาปติประทาตตถาคะ ตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะากรณีอุปสมายะอภิญยายะสัมโพธยาทยะนิพพานายะสังวัตติอิทังโขงปะณะภิกขเวพิทุกขังอริยะสจังชาติปิทุกขา ชราปิทุกขามรณะปิท so ุกขังโสกะปริเทวะทุกขโมมนัสสุปาตาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุโขปเยหิวิปปโยโคทุกโขยมปิฉังนะละพติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะปจ,จุปทานักขันธาทุกขาอิทังโขปณะพิขเวทุกขสะมุทโยอ,อริยสจังยายังตันหาโปนโนภวิกานันทิรา ขสหะคตาตะต,ะต,ะตะระตะตะราพินันทิเนเสยยะถีทางกามะตันหาภะวะตันหาวิภวะตันหาอิทังโคปณะ,ะพิกเวทุกขะนิโรโธอริยสจังโยตัสสาวสีสเยวะตันหายะ อัศิสวิราคะนิรโรธทจาโคปฏินิสโคมุติอนาละโยอิทังโคปะณะพิกเวทุกขนิรโรธะคามินีปฏิปทาอริยสจัจญายเมวะอริโยอัังคิ คิโกมัคคุเทยกทีถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสมาัมมากรรมนัตสัมมาอาชิวะสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาทิอิทังทุกขังอริยะสัจ,จติเมพิกเวบุเพอนาโนะส สุเตสุธรรมเมสุจักของอุทัปาธิญานังอุทัปาิปัญญาอุทัปาิวิชาอุทัปาทิอาโลโกอ,อุทัปาิตังโขปณิทังทุกขังอริยะสจังปรินเยายันติเมพิกเวบุเพอานุนสุเตสุธรรมเม สุจักขุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลอุทปาธิตังโขปณนิทังสุขขังทุกขงังอริยสัจังปริญญาตันติเมีภักเเวบุเพอ,อนันุส สุเตสุธรรมเมสุจักของอุทัปัติญาณังอุทัปัติปัญญาอุทัปัติวิชาอุอทปัติอาโลโกอุท<า>ัปัติอิทังออิทังทุกขะสัมมุทธโยอิริยะสจ,จันติเมพิกเวบุกเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุง อุทภปิยานองทปิปัญญาทปิวิชาทปิอารโลโกุทปิตังโขปนิทังทุกขสมุตทโยเอริยสะสจังปหาต,ตับพันติเมพิขเวบุเพอะนันุส,สุตาสุธรรมเมสุจขง อุทัปฏิยานางังอุทปปฏิปัญญาอุทัปฏิวิชาอุทธปฏิอาโลโกอุทัปฏิตังโขงปนิถังสุขะสมุติทโย و, อริยสัจจังเปหินันติเมพิกเวปุเพอ,อนานนุสุเตสุธรรมสุจักขุง อุทัปะิยาณังทัปฏิปัญญาวัทปฏิวิชาวัทปฏิอาโลโกอุทัปะทิอิทังทุกขะนิโรโทอริยะสัจจติเมพิกเวปุเพอานุนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานังอุทัปฏิปัญญาวัทปฏิวิชาวัทปะทิอาโลโกอุทัปะทิตังโข ปนิทางทุกขะนิโรโธอิริยาสจังสัชิกาตับพันติเมพิกเวบุเพอนะนุสสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปฏิยาณังทัพฏิปัญญาทัปฏิวิชาวัทัพฏิอาโลโกทัปฏิตังโคปณิทางทุกขะนิโรโธอิริยาสจัง สจิกตนติเมพิกเวบุเพอ,อนันุสุเตสุธรรมเมสุจักของอุงอุทัปธิญาณังอุทัปฏิปัญญาอุทัปธิวิชาอุทัปธิอาโลโกอุทัปธิอิอทังทุกขนิโรธคามมิเนปฏิปทาอิริยสจิตเมพิกเวบุเพอ,อน,นันทสุ เตสุธรรมเมสุจักขงอุทัพปิยานังอุทัพปิปัญญาอุทปฏปิวิชาอุทัปปิอาโลโกโอุทัปปิตังโขปนิธังทุกขะนิโรธะคามิเนปฏิปทาอาริยสจังภาเวตพันติเมพิกเวบุเพอะนะนุสุ เตสุธรรมเมสุจะขงุทธปฏิยาณุทัปฏิปัญญาทัปฏิวิชาทัปฏิอารโลโกทัปฏิตังโขปณิทังทุกขณิโรทคามิเนปฏิปทาอริยสจังภาวิภาวิตันติเมพิกเวปุเพอนัตโนสุเตสุธรรมเมสุจะขงุทธปฏิ ยางอุทัพธิปัญญาทัพธิวิชาวทปพิอารโลโกอุทัพิยาวากีวันจะเมพิขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทัพวาทะ สาการังยถาภูตังยานทัศนังนสุวิสุทังอโหสิเนวะตาวหังพิกเวสเทวเกโลกเกสมารรเกสพระมะเกสสมะนพระมะนิยาปัยยสเทวนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัยสิงยะโตจโคเมพิคาเวอิเมสุจตุอุสุอริยะสเจสุเอวันติปริวัตังทวารสาการังะถาภูตังยานะทัทสนัง สุวิสุทังอโหสิอธทาหังพิขาเวสเทวเกโลกเกสมารกเกส,ส,ส,สาาพรมเกสสะมณพรมนิยาปัจชยาเทวสเทวะมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิสั พิสัมพุโทโธปัญจย,ยาสิงยานะจัปนะเมทะนังอุปปาาทิอากุมภาเมวิตุติอายมันติมาชาตินทินาธานิปุณณะโวติอิทัมะโวจัะคะวาตตะ,ตะ มานาปัญจวัคิยาภิขุภักขว่าโตภาสิตังอภิธนันนทุงอิม,มัสสะมิจปะณะเวยากะพระนะสมิงพัญญามเนอายยะสะมะตัตโตกุทันยะสะ วิระชังวีตมะลังทามะจักขุงอุทะปฏิยะกิตติจิสมุทะยะธรรมังสพันตังนิโรธธรรมติปวติเตจะพระควตาธรรมะจักเกภุมมาเทวาสัทธะมนุษย์สาเวสูง เอตัมภควะตาภาราณะสิยังอิสิปเตนิมิคทาเยอนุตรังธรรมังจักกังปวัติตังอปติวัติยังสมนะัมะเน,นะวา,วา,า,รนะวาพรมะเนะวาเทวะนะวามารณะวาพระ พรหมนาวาเกณจิวาโกโลกัสมินติตุมมานังเทวานางังสัทถังสุตวาจรุมมะหาราชิกาเทวาสัทมนุสสาวสุงจตุม,มะราชาราตจตุม,มะหาราชิกานังเทวานางังสัทถังสุตวาตา,วาตาวติ สาเทวะเทวาสัทมนุสสาเวสูงตาวติงสานงางเทวนางสัทถังสุตวายามาเทวาสัทมนุสสาเวสูงยามานางเทวานางสัทถังสุตวาสุจิตาเทวาสัทมนุสสาเวสุง ตุสิตานางังเทวานังสัทธังสุตวานิม,มานะรตีเทวาสัทมนุสสาเวสุงนิม,มานะรตีนางเทวานังสัสทธังสุตวาปารนิม,มิติมิตตววสววตีเทวาสัท,ทสมนุสสาเวสุงปรนิม,มิตะวะส วัตีนางเทวานางสธังสุตวาพระมักายิกาเทวสัทธะมัณาเสาวสุงเอตัมะเขาวตาพรา,รามณนะสิยังอิสิปะเตนะ,ะเตเนมิทาทเยอ,อนุตตรังธรรมะจักกังปะวันติตังอปะ วติยะสมมะเนนะวาพรามะมาเนนะวาเทวเทเวนะวามาเรนนะวาพระมุนาวาเกจนะจิวาโลกกะสะมินตาอติหะเตนะขันเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพระมะโลกา สัทโธอัพุกคจิอัยัญจะทัสสะสัสหส,สีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิสัมปะมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปตุระโหสิอติมันเมวะ เทวานังเทวานุภาวังอัถโขภคะวาอุทานังอุทาน,านสิอัญญาสิวะตะัตโภโกณธัญโยอัญญาสิวะตะัตโภโกณธัญโยติอิติทิสังอามาสมโตโกณธัญยสอัญญากุณธัน โยเตเววะนังอโหสิติเจ็ดพุทธานุสติอิติพิโสภควาอาระหังสัมมาสัสมพปโทวิชาจารณะสัมปนโนสุกโตโลอนุตโตรปุริสัธรรมสารถิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภควาติ รธรรมานุสติสวาคาโตภควตาธัมโมธันตีติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนาญิโกปัจจตังเวทิตพโพพิญโย,ยหิตีก้าสังคานุสติสุปฏติปโนภควะโตสาวกสังโคอุชุปฏิปโนภควะโตสาวกสังโคญายะปฏิปโนภควะโตสาวกสังโค สงมีจิปติปนโนภควโตสาวกาสังโฆยาติทางจัตตาริบริสะยุคลานิอัฏฐบริสะบุคลาเอสภะภควโตสาวกาสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเยนโยอัญชลีการณิโยอนุตรังบุญยขีตังโลกาสาธิสิบจินดามณีปียงมันตัง จินามณีไปยังมันตังยะสังทาสังกะโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอรหังปับโตันจักมหาราชาตะวันมังโปสตุโนทีปังกาเรกาเรเทวสโปเสธิกิจเจเทโวเย สกโกปัญชังทัศมิกินกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตพวันตุเมสิทธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจัท่านังสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะสิบเอ็ดสักกตวา สก,กัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตะมังวรังหิตังเทวะมนุษสานังพุทธเตเชนะโสธินาัสสันตุปัทวาสเพทุกขาวุปสเมนตุตีสก,กัตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริลาโหปะสะมะนางธรรมเตเชนะสุธินาสันนิสันตุปัทาวาสเพพยาวุปปาวุปปะสะเมนตุเตสกาตวาสังฆรัตนังโอสทังอุตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยัง สังคเตเชนโสุธินานาสันตุปัทวาสัมเพ,สพเพโรคาวูปสัมตุตีเจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัพโตวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิธูอนุตตโรบริสัทธมาสารธิสัทธาทเทวมนุสานังพุทโธภควาติ แปดรมานุสติสวาขาโตภคว,วตาธโมทันทีติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนาิโกปจ,จตังเวทิปตพโพพิญโยหติติ 9. สังขานุสติสุป,ปติปันโนภควโตสาวสสังโคอุชูปฏิปันโนภควโตสาวสสังโค ยา,ยาปฏติปันโนภควโตวสาวกจังโคสามีจิตปิติปันโนภควโตวสาวกจังโคยาทิทางจัตตาริบริษัยุคลานิอัตถบริษัปุคลาเอสาภควโตวสาวกจังโคอาหุนเยโยปาหุนเยโยทักิุนเยโยอัญชลีกะรุนิยโยอนุตรังบุญยักเขตตังโลกาสาติสิบ จินดามณีปิยังมันตังจินดามณีปิยังปิยังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิาวาโอรหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสถุโนทีปังกาเรเทโวสโปเทเศสทิกินจิ ทวเยสโกปชังทัสมิงกินเนวาทัตตาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตพวันตุเมสิทธิลาพังชนาเนนาเยมณีจินดาปียังจักทันังสับเพชนาพระหูชนาปียังมะมะ สิบเอ็ดสกตาวาสกตาวาพุทธรัตนรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวะมนุสานังพุทธเตเชนะโสธินานสันตุปทัวาสเพทุกขาหูปะสะเมนตุเตสกตาวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อริลาโหูปัสสะมะนงังธรรมเตเชนะโสธินานัสันตุปัทวาสเพพยาวุปัสสะเมนตุเตสกตวาสังฆะรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสธินานัสันตุปัทวาสเพโรคาวู ปะสะเมนตุเตดพุทธานุสติอิติปิโสภควาอาระหังสัมมาสัมทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิธูอนุตโรบุริสัทธรรมาสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทธโธภวาติดธรรมานุสติสวาคาโตภคว,วตาธโมทันทิติโกอากาลิโกเอหิปสิโก โอปัญิโกปจตังเวทิตาโพพิญโยตีเก้าสังคานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกัสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกัสังโฆสามีจิปิปันโนภควโตสาวกัสังโฆยาทิทังจัตตาริบุริษยุคลานิอัตถบุริษบุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโย و, อัญชลีกรณิโยอนุตรังบุญยขีตังโลกาสติสิบจินามณีปียงมันตังจินามนีปียงมันตังสัสยัสังทาสังกะโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอรหัง พโตันจะมหาราชาตวังมักโปสถุโนทีปังกรโรเทโวสุปโปเทเสธิกันจิเทโวเยสโกประชังทัสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสริปุตโตพวันตุเมสิทธิลาพังพชนานเย มณีจินดาปปยังจะทะนังสัพเพชนาพะหูชนาปปยังมะมะสิบเอ็ดสักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตะมังวรังหิตังเทวะมนุษยานังพุทธเตเชนะสธินาสันนิสันตุปัทวาสพเพทุกขาโว,วปสั เมนตุเตสัตาวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปัสมะมังธรรมเตเชนะโสธินานิสันตุปเทววาสเพยพายาโวปสัสสะเมนตุเตสักตาวาสังฆารัตนัง โอสถังอุตมังวรังอาหนเยยังปาหนเยยังสังฆเตเชนะโสตินานสันตุปัทวาสเพโรคาวูปสัมมนตุเต